นี่ตัวนกหลุดผมครับไอ้แก้วมังกรครับ
สวัสดี
อืม สวัสดีครับวันนี้ก็ เห็นไอ้แก้วแล้วครับผมไอ้แก้วมังกรที่นกต่อของผมที่มันหลุดไปครับ มันอยู่บริเวณนี้ครับบริเวณเล้าไก่เนี่ย แถว แถวใกล้บ้านผมเนี่ยฮะ แต่วันนี้ลองเอาไอ้สิบล้อตามดูครับ สิบล้อตามดูครับ ขึ้นแถวๆนี้ครับ ให้ดูว่าจะมาไหมฮะโอเคครับผม
มันไปแล้วหรือเปล่าอ้วน
เดี๋ยวมันก็มาใหม่ ครับผม มาดูว่ามันจะมาไหมครับโอเคครับ สิบล้ออยู่นี่ครับ แก้วอยู่นี่ฮะ นี่ครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ไม่ยังอยู่ แต่มันจะลงมาเหยียบไหม ต้องตามดูครับว่า จะสู้นกหรือยัง โอเคครับผม รอติดตามครับ ถ้ามันไม่สู้ผมก็ต่อไว้เงี้ยสัก ครึ่งวันเลย ดูจะลงไหม โอเคครับ ดูทีดูที นี่ตัวนกหลุดผมครับไอ้แก้วมังกรครับ วันนี้มาตามล่าหาไอ้แก้วมังกรครับ นกต่อที่หลุดไปครับ ไอ้สิบล้อมาจับนะครับสิบล้อนกไหม ไอ้แก้วมันมาแล้วครับกำลังสู้กันอยู่ครับ แก้วอยู่ด้านบนด้านขวามือครับ รอลุ้นครับว่าสิบล้อจะทำได้ไหม ตอนอยู่ด้วยกันไอ้สิบล้อมันกลัวไอ้แก้วนะครับ พอไอ้แก้วหลุดไปสิบล้อก็ขึ้นครับ ไม่รู้ว่าแก้วจะจำได้ไหม เข้ามาแต่อยู่ห่างๆนะครับสำหรับแก้ว อืม ขันเรียกเยอะ ไม่ยอมลงครับไม่ยอมลง ขันอยู่ครับตอนนี้ไม่ลงครับไอ้แก้ว เอาละครับเมื่อกี้แบตหมด เอาแบตมาเปลี่ยนปรากฏว่านกติดแล้วครับ นกติดแล้วไม่รู้ว่าตัวไหน หางสั้นหรือหางยาวต้องไปดูครับ ใช่เจ้าแก้วหรือเปล่า ไปดูครับว่าใช่เจ้าแก้วหรือเปล่าครับ เดี๋ยวลงมาดูครับผม เอาลงมานะฮะแป๊บนึงครับ เอาลงมาให้ดูครับ ครับผม ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเมียมาดูดิ เมียเมียลงมาดูก่อนมันไม่รู้ว่าใช่แก้วไหม เออเมียเมียเมียมันคนมาถ่ายคลิป อืม เป็นเล้าไก่นะครับผมหลังเล้าไก่แล้วไอ้แก้วมันหลุดไปอยู่บริเวณแถวนี้ครับ เราไปลุ้นกันครับว่าใช่เจ้าแก้วไหม ดูครับ หางหางยาว
ไม่น่าใช่อ่ะ ไม่น่าใช่หรอก ไอ้แก้วอยู่ข้างบนแน่เลยน่ะ
โอ้ไม่ใช่แก้วครับ นี่เป็นไอ้ไอ้สองกุ๊กตัวนั้นอะ ที่มันเห็นขันบ่อยๆเนาะที่มันมาสู้กันบ่อยๆอะ นกคูของอ้วนอะ
อืม
เออแต่แต่สวยอยู่นะแต่สวยสวยสวย ไม่ใช่เจ้าแก้วครับ
ลองมาตามมาใหม่
เออเดี๋ยวเราขึ้นใหม่ครับเราขึ้นใหม่
เนี่ย เนี่ยมันยังอยู่ข้างบนอยู่
เฮ้ยแก้วยังอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่อยู่
โอ้ เราขึ้นใหม่ครับขึ้นใหม่ครับ ไปครับเราขึ้นใหม่ครับ
กล่องเนี่ยมองกล่องเนี่ยมองไม่เห็นมันต้องเอาตัวซูมมาซูม
เออมันต้องซูม โอเคครับไอตัวนี้ก็
เออนี่เอาไหมเอาหรือปล่อย
เอาเอาเอา เพราะว่าไอตัวนี้มันก็หลายครับมันมันมัน มันคอย
มันตัวเจ้าถิ่นไม่ใช่เหรอตัวนี้
เจ้าถิ่นอืม ไอแก้วมันกลัวตัวนี้แหละ
อ่ะ
ก็เลยไม่ค่อยมาเดี๋ยวว่าไอ้นี่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่ เดี๋ยวแก้วอยู่
มือไอ้แก้วอยู่ข้างบน
อืม อ่าอ่าโอเคครับเดี๋ยวออกครับเดี๋ยวขึ้นใหม่
เอามาเอามาข้างนอกดีกว่ามัน นกไก่มันขัน
ตรงนี้แหละ เราขึ้นใหม่เลย เอาเมียปิดเลย อันนี้คือขึ้นรอบสองนะครับมีนกมาติดอีกแล้วครับผม โอ้โหหลังเล้าไก่เลย นี่ครับ มีนกมาติดอีกแล้วครับลุ้นครับว่าจะเป็นนกเขาใหญ่ไหม จะเป็นไอ้แก้วหรือเปล่า นี่ดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ครับ ถ้าไม่แก้วก็ไอ้สองกุ๊กตัวนั้นแหละครับ นี่ครับ ขึ้น สองไม้ สองรอบครับ ที่เดียวกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูครับผม ครับเอาลงมาดูกันครับว่าเป็น เขาใหญ่ไอ้ตัวสองกุกหรือเปล่า ไม่เป็นลูกนกหรือเป็นนกเขาชวาวอ่ะ โอ้ไม่ใช่ โอ้ รอบนี้ได้นกเขาไฟครับ ว่ารอบนี้ได้นกเขาไฟครับผม สองไม้สองตัวครับ ทีแรกเขาใหญ่ครับ ส่วนไอ้แก้วยังอยู่ครับไอ้แก้วยังอยู่แล้วอีกสองกุ๊กยังอยู่ นกเจ้าถิ่น โอเคครับเอาออกก่อนครับ ไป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 มีเหยียบไม้แก อืม อืม ไป อืมแก้วเอากินนะ มาแล้วสิบล้อสองแต้มเลย ไปครับผม แก้วยังอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาต้องมาตามใหม่ อยู่แถวนี้แหละบริเวณแถวนี้แหละเล้าไก่นี่แหละฮะโอเคครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ